สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอ้อมเมย์บ้านเห็ดนะคะ วันนี้เรามาดูวิธีการดูความพร้อมของก้อนเห็ดที่พร้อมเปิดดอกกันนะคะ ก็ ดูง่ายๆเลยนะคะ ก้อนที่พร้อมเปิดนะคะ นี่นะคะเขาจะมีลักษณะ เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ขาวไปถึงตูดเขาเลยนะคะ นี่ นะคะ เขาจะขาวทั่วทั้งก้อนแล้วก็มี เส้นหนาๆแบบนี้นะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือก้อนที่พร้อมเปิดนะคะ พร้อมเปิดดอกมากๆนะคะ ส่วนก้อนที่ยังไม่พร้อมเปิดก็ดูง่ายๆเช่นกัน นี่สังเกตว่าตูดเขายังมี สีขี้เลื่อยอยู่นะคะ สีดำเชื้อสีขาวยังมาไม่ถึงนะคะ อันนี้คือเชื้อของเขานะคะ เชื้อเขาเดินมาแค่นี้อยู่นะคะ นี่ อันนี้ก็ ก้อนดีนะคะ เชื้อเขากำลัง เดินนะคะ ก็น่าจะประมาณ1อาทิตย์ก็น่าจะเต็มนะคะสำหรับก้อนนี้นะคะ นี่นะคะ ก้อนนี้พร้อมเปิดนะคะ สีขาว นี่ดูขาวมาถึง ก้นก้อนเลยนะคะ นี่ นะคะ ก็คือพร้อมเปิด จุก พร้อมเปิดกระดาษสำลีออกนะคะ อันนี้ก็เป็นก้อนที่ พร้อมเปิดนะคะ แล้วก็เปิดไปแล้ว เริ่มมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราเปิดดอกเขาก็ประมาณ 3-7 วันนะคะ ดอกเขาจะออกแบบนี้นะคะ ก็อยู่ที่การรดน้ำให้ความชื้นของก้อนเห็ดด้วยนะคะ นี่ หลังจากที่เขาพร้อม นี่นะคะ ก็คือเรารอก้อนเขาขาวขุ่นเต็มที่นะคะ นอกจากสีขาวจะถึงก้นของก้อนแล้วเนี่ย แบบนี้นะคะ ก็ จะมีความหนานะคะ สีขาวๆนี่นะคะ เชื้อเขาจะหนา หนาเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยนะคะ นี่คือพร้อมเปิดมากๆนะคะ พอขาวขุ่นแบบนี้แล้วเราเปิดดอกเขานะคะ ก็จะมาแบบนี้เลย นะคะ ที่เชื้อยังไม่เต็มถุงก็อย่าเพิ่งเปิดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของการ วิธีการดูก้อนเชื้อเห็ดพร้อมเปิดดอกนะคะ